สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่านะคะ กราฟทองเป็น doji นะคะ นะเป็นเป็นแบบนะคะ pin เล็กๆ เป็นแบบนะคะ เป็นลักษณะของกราฟที่มีความลังเลสงสัยในตัวเองนะคะ เนื่องจากเจอแนวรับค่ะเทรดเดอร์ กราฟทองเจอ area แนวรับค่ะ โซนนี้จะเป็นแนวรับทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแนวรับ week ด้วย จึงทำให้เมื่อวานมีแรงซื้อเข้ามา แต่ก็ยังไม่สามารถจบเป็นเขียวได้นะคะ ดังนั้นก็คือยังถือว่ามีแรง sell อยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปย้อนดู time frame week สักนิดหนึ่งค่ะ time frame week เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จบเป็นแท่งแดงค่ะ จึงทำให้ time frame week สัปดาห์นี้ดันราคานะคะลงมา แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเข้านะคะในส่วนของ area แนวรับ week นะ ถ้าสัปดาห์นี้เขาสามารถทะลุราคา ยี่สิบเก้า ลงมาได้ก็จะถือว่านะคะจบได้สวยกันเลยทีเดียว ไปดูที่ time frame day ค่ะ time frame day ก็จบเป็นแดงแต่ว่าอยู่แนวรับนะ ไปดูที่ เอช สี่ ค่ะ เอช สี่ นะคะ เมื่อวานก็นะคะต้องบอกว่าเมื่อวานกราฟทองแจกตังค์มากเลยค่ะนะ sideway ใน เอ็ม ห้า คือรวยมากๆเลย ใครที่เทรด เอ็ม ห้า หลายรอบนะนะส่วนใครที่ไม่ได้เทรดก็ได้เรียนรู้ว่า โอ้โห วันนี้คือ เอ็ม ห้า ทำงานหนักมาก ลักษณะของกราฟ sideway จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ให้กำไรทั้งวัน ดังนั้นนะคะ คนสายเก็บสั้นจะได้ตังค์มากเลยเมื่อวาน ใครถือยาวก็คือยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะ อ่าสำหรับกราฟวันนี้โค้ชแพมยังมองว่ากราฟนั้นยังจะมีโอกาสลงนะคะ เพราะว่ากราฟตัดเทรนในรูปแบบของ time frame เอช สี่ ได้แล้ว นะคะแต่ว่าก็ยังบอกว่ายังอยู่ในลูกของ sideway เอช สี่ อยู่นะ หมายความว่าเขายังไม่ได้หลุด <laughs> เขายังไม่ได้หลุดเทรนตรงนี้ เอช สี่ ถ้าหลุดปุ๊บก็คือลงมานี่ โอเคไหมคะ ถ้าหลุดก็คือลงมาข้างล่างได้เลย ถ้าหลุดเนี่ยจะมา สองห้าสองศูนย์ เหมือนที่คาดการณ์เมื่อวาน แต่เมื่อวานมาแค่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ดันราคากลับนะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะคะ ไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง time frame เอช หนึ่ง นั้นยังไม่สามารถยืนเหนือนะราคาอ่าสามเก้าได้ ตรงนี้เมื่อวานนะคะ สามแปด สองเก้า วิ่งอยู่ตรงนี้เมื่อวานนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลย วันนี้มี สอง จุดนะคะ อยู่ที่กราฟนะคะ ถ้ากราฟขึ้นมาฝั่งข้างบนตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านนะ ถ้าขึ้นมาฝั่งด้านบนตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้าน ถ้าลงไปข้างล่าง สองศูนย์ คือแนวรับนะคะ วันนี้ในส่วนของแนวต้านนะคะ อยู่โซนนี้วันนี้กราฟ นะคะ อาจจะ sideway รอข่าวนะ วันนี้ nonfarm นะคะ nonfarm payroll จะเกิด หรือว่าจะมีข่าว nonfarm ทุกศุกร์แรกของต้นเดือน ทุกศุกร์แรกของต้นเดือน หมายความว่าสัปดาห์แรกค่ะ ถ้าเกิดวันถ้ามีวันศุกร์ปุ๊บนะคะ จะมีการประกาศตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีผลต่อการวิ่งของกราฟทอง ดังนั้นนะคะ วันนี้จงเทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้สำหรับนะคะเทรดเดอร์เมื่อวานที่ได้กำไรแล้ว วันนี้โค้ชแพมแนะนำว่าวันนี้ต้องเบาๆนะนะคะ ต้องเบาๆ ช่วงนี้กราฟจะ sideway sideway รอข่าวค่ะ วนไปเวียนมานะ ถ้าว่าถ้าว่าลงไม่ได้ก็จะราคาขึ้น นะคะ ถ้าลงไม่ได้ก็จะดันราคาขึ้น ดังนั้นเขาอาจจะสลับที่เดิมแถวๆนี้แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็นะคะโค้ชแพม แนะนำว่าต้องรอให้กราฟนะคะข่าวออกก่อนมันค่อยวิ่งนะคะ วันนี้มันจะแบบดึงไปและดึงมานะอาจจะแดงแล้วก็ฟ้านิดหน่อยแล้วก็แดงอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็แนะนำว่านะคะให้ให้รอนะคะให้รอกราฟวิ่งชี้ทิศชี้ทางก่อน เพราะว่าเขาอาจจะ sideway นะจุดจุดนี้สลับไปมาแบบนี้นะคะอ่านี่คือกราฟ sideway ถ้าไม่ผ่านสองจุดนี้นะคะถ้าไม่ยืนเหนือสามเก้าก็นะคะวนอยู่ตรงนี้แหละค่ะเหมือนเมื่อวานนะจะมีความคล้ายเมื่อวานแต่ว่าแนะนำว่าคือเนื่องจากตรงนี้มันเป็นโซนแนวรับปุ๊บถ้ากราฟนะคะลงไม่ได้อาจจะมีการราคากลับนะอาจจะไปแนวต้านบนโซนด้านบนนะคะราคาสี่ห้าสี่เจ็ดแล้วก็ห้าสองกับห้าสี่นะคะดังนั้นก็แพมก็นะคะวางแผนการเทรดไว้ในวันนี้แล้วเดี๋ยวในเนื้องานในหน้างานนะคะก็เดี๋ยวค่อยเข้าทำการเทรดอีกครั้งหนึ่งเช้านี้ก็แพมจะยังไม่เข้าทำกำไรนะคะจะอาจจะรอดูอาการของกราฟบ่ายหรือว่าเย็นนะคะดังนั้นก็นะสำหรับเทรดเดอร์นะคะ วี ไอ พี ก็วันนี้ก็ยังไม่โฟกัสมากเพราะว่าวันศุกร์มันจะเป็นวันที่มันจะพักค่ะกราฟมันจะพักมันจะวิ่งไปแล้ววิ่งมาสลับเขียวและแดงสุดท้ายนะคะรอข่าวมาหนึ่งพรวดขึ้นไปตบลงมาสองนะคะดิ่งลงมาแล้วบินขึ้นมีสองอย่างนะวันนี้นะ เหาะขึ้นไปก่อนแล้วลงมาสองนะคะลงไปข้างล่างแล้วบินกลับนะคะมีสองอย่างนะวันนี้นะโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันศุกร์ที่สี่สิงหาดังนั้นเทรดเดอร์มือใหม่นะจะมีอาการอย่างหนึ่งคือจะอยากเทรดอยู่ตลอดจะอยากเข้าออเดอร์จะอยากหาจุดเข้าใจเย็นๆวันนี้คือวันที่คุณต้องเรียนรู้และวันนี้คือวันที่คุณต้องดูทรงกราฟดีๆแล้วก็นะคะก็ดูอาการของกราฟก่อนบ่ายสวยก็ค่อยเข้าไม่สวยไม่ต้องเข้านะคะก็รอเย็นกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึงนานว่างั้นเดี๋ยวเข้าแล้วมันไม่ฟ้าเดี๋ยวเครียดนะคะดึงนานเข้าไม่ฟ้าเวลาเข้าไม่ฟ้ามันจะมีความกดดันนะคะแล้วมันจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้ผิดพลาดได้นะคะอันนี้ฝากไว้นะนะอาการของการเทรดที่ประสบความสำเร็จก็คือต้องมีความสุขสนุกกับการเทรดเข้าแล้วฟ้าเข้าแล้วฟินเข้าแล้วมีกำไรนั่นคือนะคะวิธีที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะสำหรับ วี ไอ พี ค่ะบ่ายโมงก็แผนจะอัพอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ